เอาเลยนะครับ ครับพี่ต้าเหนิงครับเรื่องนี้เรามารับบทเป็นแบบนักแสดงหลักเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมครับถ้าแบบหลัก
ครับ ใช่ค่ะก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ที่เล่นแบบรับบทเหมือนเป็นแบบเต็มๆปกติแล้วก็จะแบบมีมารับเชิญบ้าง
ๆโอ้โหเรียกอย่างเมื่อกี้ก็ spoil ไปแล้วว่าแบบ character ผีมันก็แบบไม่ได้ดูแบบยากสำหรับเราแต่เรามีการทำการบ้านไหมมีแบบดูหนังผีอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะแต่ว่าคือเหมือนพอเรามีทีมที่แบบเราวางใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบไม่ได้เครียดมากแล้วก็บรรยากาศในกองมันก็สนุกหมดเลยอะไร
ในกองในบรรยากาศที่สนุกอะใครสนุกที่สุดสำหรับพี่ต้าเหนิงว่า
สนุกทุกคนนะคะแบบทีมงานก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยพอทุกคนในกองอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าแบบตอนนั้นมันจะแบบ late แค่ไหนหรือมันจะเครียดแค่ไหนมันก็แบบเหมือนไม่ได้แบบทำให้เราแบบ moody หรือว่าแบบเครียดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งช่วงนี้ก็เราทั้งพี่ต้าเหนิงทั้งพี่เจเจรับงานแบบโอ้โหกระหน่ำมากคือมีเวลาให้กันบ้างไหมครับ
เออจริงๆก็ปกติค่ะก็จะแบบเหมือนรับงานกันเป็นปกติอยู่แล้วแล้วก็เวลาก็ เหมือนยัง manage ได้ค่ะ
ยังได้ใช่ไหมเหมือนอย่างเห็นหลายๆคู่อย่างล่าสุด พี่พีก็เพิ่งจะแต่งงานไปอย่างเราเนี่ยเห็นเพื่อนแต่งงานไปแล้วเราพอมีวางแผนแบบหรืออยากจะถึงวันของเราบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆไม่มีเลยค่ะเหมือนยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นเลยอะณตอนนี้นะคะ
ณตอนนี้ก็เน้นเป็นธุรกิจใช่ไหมครับด้วยกัน
จริงๆ ตอนนี้เหมือนก็ยัง enjoy การทำงานกันอยู่ค่ะเหมือนแบบพอเริ่มออกมาทำเองปุ๊บมันก็เหมือนได้ลองทำอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเหมือนหนูก็มีหนังเจก็ถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างยังสนุกกับการทำงานอยู่
อย่างซีรีส์ของพี่เจเจเองเนี่ยเราได้แบบดูไปบ้างหรือยังดู
ค่ะ
teaser ดู
จริงๆมีดูตัวอย่างแล้วค่ะแล้วก็
ครับ
คิดว่าน่าคิดว่าดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็น พี่ต่อกับพี่เจเขาก็เวลาเจอกันเขาก็แบบใส่เต็มอยู่แล้วด้วยการที่เขาแบบเหมือนเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเขาก็จะรู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นแบบเขาไว้ใจกันเลย
ซึ่งเราก็เชื่อมือของเจเจอยู่แล้วกับพี่ต่อด้วยใช่ไหมครับ
คือทั้งเจทั้งพี่ต่อแล้วก็รู้สึกว่าพอเขาแบบเคยเล่นด้วยกันมาก่อนเขาจะแบบ comfortable ด้วยกันสุดๆเลย
แล้วอย่างวันนี้เองอะครับหลายๆคนก็รอลุ้นว่าแบบคนนั้นจะมามอบดอกไม้คนนี้จะมามอบดอกไม้อย่างเราเองเนี่ยเรา จะมีเซอร์ไพรส์ไหมนะจะมีช่อดอกไม้ช่อโตไหมนะ
เออจริงๆ จริงๆก็จะมีเพื่อนๆให้เป็นปกติแหละค่ะแต่ว่าวันนี้จริงๆที่ลุ้นคือหนังมากกว่าเพราะว่าแบบยังไม่ได้ดูเลยก็จะได้ดูพร้อมทุกคนวันนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับโอเคสุดท้ายให้พี่ต้าเหนิงฝาก404แล้วก็ฝากตัวลลินตาด้วยครับผม
ค่ะก็ 28 พฤศจิกายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ 404 สุขีนิรันดรดันค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะก็มาเสิร์ฟความสุขให้ทุกคนในปลายปีนี้กันค่ะ